ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ BEM พาน้องพิชิต TCAS ปีที่ 16 ติวซิ่ง ชิงคณะที่ใช่ ขอเสียงปรบมือให้กับครูพี่นุ้ยค่ะ ครูพี่ยู ครูพี่เอค่ะ
สนุกมากม่วนจอยมาก
ติวเป็นกันเองมาก
เขาเข้าใจง่ายสนุกกว่าที่โรงเรียนอีก
ครูพี่เอสอนตลกมาก
มีความมั่นใจมาก ๆ เลยค่ะ ได้ลองตะลุยข้อสอบ มีเทคนิคมาก ๆ เลยค่ะ
เทคนิคของพี่ยูจำคำศัพท์วิธีการจะเอาไปใช้ในข้อสอบ
หน้าที่การทำข้อสอบ TGAT เยอะมากๆ
เข้าใจมากขึ้นทำข้อสอบได้ไวขึ้น
ได้เทคนิคมาก็พอที่จะมองง่ายขึ้น
ไม่ค่อยเก่งภาษาไทยผมเข้าใจมากขึ้นเลยครับ
ใครที่ตั้งใจมาตั้งแต่ต้นขออวยพรให้ทำข้อสอบทุก part ได้คะแนนเพียงพอที่จะยื่นในคณะที่ตั้งใจมหาวิทยาลัยที่ใฝ่ฝัน สอบติดทุกที่โชคดีทุกคนทั้งชาตินี้ชาติหน้าและชาติต่อๆไปทุกชาติไป